ชื่อตามสภาวะดูสภาวะแล้วก็เอามาตั้งชื่อนะฮะอันนั้นก็เรื่องของคำศัพท์นะ ต่อไป ตัวอย่างปัญจมีวิภัตติผ่านไปแล้วเต่าวิ่งหนีไฟนะเต่าวิ่งหนีไฟเต่าหนีไฟนะปลายติหนีไฟจากไฟ ต่อไปพหูพจน์จบแล้ว ดูการทำตัวรูปหน้าที่สิบเก้าอ่ะพลิก หนังสือหน้าที่สิบเก้าทำตัวรูป ฉัฏฐีวิภัตติอ่าวันนี้เริ่มนะเริ่มที่ทวนมาทั้งหมดในคือทวนของเก่าวันนั้นจบตรงนี้พอดีอาคิโนอาคิสะนี่เหมือนกับจตุถีวิภัตติทุกประการ ศัพท์เดิมคืออาคิบวกสะลงสาวิภัตติมาให้แล้วสาวิภัตติแปลว่าอะไรแห่งของเมื่อสาวิภัตติแปลว่าแห่งของเมื่อนะฮะ แห่งของเมื่อเนี่ยดูได้จากหลายๆที่เลยในหนังสือเล่มสีส้มก็มีในชี้ที่แจกไว้ให้ก็มีนะคำแปลนะ อาคิโนอา
ศัพท์เดิมคือ อัคคิบวกสะ ตั้งอีชื่อชะ หลังจากชะแปลงสะเป็นโน เพราะสะมาสะอาโก สำเร็จรูปเป็นอัคคิโนอัคคิสะ
ต่อไปดูพหูพจน์อาคีนังอาคีนางเพราะนางอยู่ข้างหลังทีคะได้ทีคะอีเป็นอีอันนี้กฎเกณฑ์สุหินางสามวิภัตตินี้อยู่ข้างหลังให้ทีคะได้นั่นคือกฎเกณฑ์เก่าอ่านพร้อมกันอาคีนางอาคีนางศัพท์เดิมคือ
อัคคีนังอัคคินัง ศัพท์เดิมคืออัคคิบวกนัง เพราะนังทีฆะอีเป็นอี สำเร็จรูปเป็นอัคคีนังอัคคินัง
นะดูวิธีการใช้ หน้าที่ยี่สิบเปิดไฟเป็นเพื่อนของลม วายุสขะ วายุสขะสขะแปลว่าเพื่อนวายุของลมก็คือไฟ ไฟก็เป็นเพื่อนของลมทำไมอ่ะพอมีไฟมาลมไม่รู้มาจากไหน พอไฟไหม้เมื่อไหร่เนี่ยตอนแรกลมไม่มีลมสงัดดีแต่พอจุดไฟลมก็มาทันทีเพราะฉะนั้นลมกับไฟเนี่ยก็จะมาคู่กันวายุสขะนะเพื่อนลมก็คือไฟเพื่อนไฟคือลมนะสองอย่างนี้จะมาคู่กันวาโตอันว่าลมสหายโยเป็นเพื่อนอาคิโนคิสะของไฟโหติย่อมเป็นอ้าวทำไมไม่แปลว่าสหายโยโหติเป็นเพื่อนทำไมไม่แปลอย่างนี้การแปลทีละคำเพื่อให้เห็นว่าศัพท์นี้แปลอย่างนี้นี่แต่แปลเอาความจริงๆเนี่ยวาโตลม สหายโยโหติเป็นเพื่อน อาคิโนของไฟถ้าแปลเอาความแปลอย่างนี้แต่ถ้าแปลทีละคำเนี่ยสหายโยเป็นเพื่อนอาคิโนอาคิสะของไฟโหติย่อมเป็นแปลทีละคำแปลพยัญชนะต้องแปลให้หมดแต่แปลเอาความไทยเนี่ยตัดเท่าที่จะตัดได้อ่านพร้อมกันวาโต
วาโต อัคคิโนอัคคิสะ สหายโยโหติ วาโตอันว่าลม สหายโยเป็นเพื่อน อัคคิโนอัคคิสะของไฟ โหติย่อมเป็น
นะวาโตก็ ลมไม่รู้จะนับยังไงนะ ลม ถ้าไฟก็นับเป็นกองเป็นกองลมนับยังไง ไฟนี่นับเป็นกองหนึ่งกองสองกองได้หนึ่งหลอดสองหลอดได้ลมจะนับยังไง วูบนับเป็นวูบอะ ท่านนับเป็นวูบก็ตาลาย นับลมเนี่ยนับยากนะ อ่าหลายลมก็แล้วกันลมหลายๆ หลายๆลม วาตาอันว่าลมทั้งหลายสหายาเป็นเพื่อนอัคคีนางอัคคีนางของไฟทั้งหลายโหนติย่อมเป็นนะหลายๆลมหลายๆวูบหลายๆคลื่นอ่านพร้อมกันวาตา
อาคินังสหายาโหติ วาตาอันว่าลมทั้งหลายสหายาเป็นเพื่อนอาคีนังอาคินังของไฟทั้งหลายโหติย่อมเป็น
อ่าลมเป็นเพื่อนของไฟนะวาโตภาษาไทยวาตะพูดถึงเข้าใจเลยมีอะไรวาตภัยพูดถึงวาตะนี่เข้าใจเลยวาตภัยนะแล้วพายุอ่ะ พายุก็ศัพท์เดิมวายุแปลงวะเป็นพระ วายุก็แปลว่าลมพายุก็แปลว่าลม นะวายุพายุ อ้าวแล้วจะรู้อย่างไรว่าไอ้ลมกับธรรมดากับลมพายุ ของเราถ้าพายุนี่คือลมแรง แต่ถ้าวาตะในลมธรรมดา นะเราใช้วาตะหรือใช้วาโยนะวาโยนะเพราะฉะนั้นลมนี่มีหลากหลายชนิด ระดับของลมไม่เหมือนกันภาษาบาลีก็มีลมอ่อนๆลมโชยมาลมแรงๆลมพายุ นะเหมือนกับแผ่นดินเหมือนกันแผ่นดินถ้าไหวขนาดนี้ภาษาบาลีกัมปิ ถ้าแรงกว่านี้ สังกัมปิถ้าแรงกว่านี้สัมปกัมปิ ถ้าแรงแบบสุดๆอย่างที่เกิดคลื่นขึ้นมาเนี่ยสัมปเวทิคือลักษณะของแผ่นดินเนี่ยจะไหวหนึ่งสองสามคือระดับความแรงของแผ่นดินก็บาลีก็จะมีคำใส่อุปสรรคเข้าไปข้างหน้าเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสาม แล้วก็บอกเหตุว่าแผ่นดินไหวมีเหตุกี่อย่างแปดอย่าง แผ่นดินไหวเหตุแปดอย่างแล้วก็มีเกรดหนึ่งสองสามภาษาบาลีจะมีให้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นแผ่นดินไหวเนี่ยนะ แปดในแปดอย่าง ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ยมีหลายครั้ง แต่แผ่นดินไหวที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา สัตว์โลกไม่ได้เป็นอันตราย ไหวแรงมาก หมื่นโลกธาตุไม่ใช่โลกนี้โลกเดียวนะไหวหลายหมื่นโลกธาตุแต่ว่าสัตว์โลกไม่ได้เป็นอันตรายแต่ถ้าที่ไหวไหวเนี่ย ธาตุเขปะธาตุเขพะ ไหวเพราะธาตุกำเริบธาตุกำเริบก็คือการเคลื่อนไหวของธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมันวิปริตถ้าไหวลักษณะนี้แล้ว เป็นอันตราย นะในเหตุของการแผ่นดินไหวแปดอย่างนะแล้วก็ตอนแสดงธรรมจักรแผ่นดินก็ไหว แสดงพรหมชาลสูตรแผ่นดินก็ไหว ตอนตรัสรู้แผ่นดินก็ไหว นะตอนตรัสรู้เพราะฉะนั้นเหตุแห่งแผ่นดินไหวนั้นมีตั้งแปดอย่างนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็วาตะที่แปลว่าลมนะฮะวาตะแปลว่าลม วาโต ลม วาตาลมทั้งหลายนะอ่ะอัคคิโดอัคคิสะอ่ะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะสหายโยสหายะสหายะก็แปลว่าเพื่อนนะสหายโยเพื่อนเพื่อนคนเดียวสหายาก็เพื่อนทั้งหลายสหายะที่แปลว่าเพื่อน นะต่อไปดูวิธีการใช้ต่อดูวิธีการทำตัวรูปการทำตัวรูปต้องแปลนะไม่ต้องแปลงอะไร การแปลงสมิงวิภัตติเป็นมหิเนี่ยจะมีตลอด นะมีตลอดถ้าเป็นอากาลันแปลงสมิงเป็นเอแปลงสมิงเป็นมหิถ้าเป็นอีกาลันก็จะแปลงสมิงเป็นมหิไม่มีแปลงสมิงเป็นเอแล้วนะก็จะมีลักษณะอย่างนี้อันนี้คือสัตมีวิภัตติสมิงสัตมีวิภัตติเอกพจน์นะนะลองทำตัวรูปพร้อมกันอาคิมีอาคิสมิงศัพท์เดิมคือ
อาคิมิอาคิสมิงศัพท์เดิมคืออาคิ แปลงเป็นมหิ สำเร็จรูปเป็นอาคิหิอาคิสมิ
อาอาคิมีอาคิสมิงแปลว่าในไฟในไฟก็ได้บนไฟก็ได้นะ ต่อไปพหูพจน์อาคีสุอาคิสุในไฟทั้งหลายนะศัพท์เดิมอาคีบวกสุเพราะสุอยู่ข้างหลังให้ทีคะ ทีคะได้ทีคะอาเป็นอาทีคะอีเป็นอีทีคะอูเป็นอูในที่นี้จะทีคะอะไร อาเพราะเป็นสระอีก็ทีคะอีเป็นอีเพราะสุอยู่ข้างหลังถ้าไม่ทีคะมีไหมมีมีสองรูปด้วยกันนะทีคะก็ได้ไม่ทีคะก็ได้เพราะฉะนั้นจะมีทั้งอัคคีสุและอัคคิสุคือกฎเกณฑ์นี้ถ้าเราเข้าใจอ๋อมันก็จะซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาอ่านพร้อมกันอัคคีสุอัคคิสุศัพท์เดิมคือ
อาคีสุอาคิสุศัพท์เดิมคืออาคิ เพราะสุทีฆะอีเป็นอีสำเร็จรูปเป็นอาคีสุอาคิสุ
อ่าอัคคีสุอัคคิสุทำตัวรูปเสร็จแล้วก็ใช้บนไฟอ่าลองอ่านพร้อมกันสูโท
อาคี อาสัง ซึ่งเนื้อ อาคิมิอาคิสมิงบนไฟ
ปิ้งก็ได้ย่างก็ได้นะปัจจธาตุเนี่ยหุงปิ้งต้มย่างนะทำได้ทุกอย่างปัจจธาตุใช้ปัจจตัวเดียวหุงก็ได้ปิ้งก็ได้ทอดก็ได้ปัจจตัวเดียวนะทำได้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องอาหาร มังสังเนื้ออาคิมีคิสมิงบนไฟนะหรือใส่ไปในไฟก็ได้อาสูโทพ่อครัวถ้าแม่ครัวทำยังไง สูอะไร สูอะไร อ่าสูที่นี นะพ่อครัวสูโทถ้าแม่ครัวก็สูทาไม่ใช่นะ สูทินีลงอีนีปัจจัยสูทินี นะนั่นก็สูโธกับสูทินีแต่ก็เป็นเอกพจน์แล้วก็อาคิมีอาคิสมิงบนไฟในไฟอ่าอ้าวพหูพจน์มีแล้วสูทินีอันว่าแม่ครัวทั้งหลายแม่ครัวคนเดียวก็สูทินีสองคนขึ้นไปก็สูทินีอ้าวทำไมไม่แตกต่างกันน่ะ ถ้าอยากใช้แตกต่างกันก็ได้สูทินิโย สูทินีสูทินีสูทินิโยนะเพราะฉะนั้นพหูพจน์เนี่ยได้สองคำสูทินีก็ได้สูทินิโยก็ได้แม่ครัวตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะอ่าลองอ่านพร้อมกันสูทินี อาคีสุ
อาทิสุ
มัชเฉ
ปัจจันติ
สูทินี
อันว่าแม่ครัวทั้งหลายปัจจันติย่อมปิ้งมัจเฉซึ่งปลาทั้งหลายอาคีสุอาคีสุบนไฟทั้งหลาย
อ่าปลิ้งปลาบนไฟนะมัชเฉปลาทั้งหลายนะมัจฉาก็ปลา นะมัจโฉอันนี้ก็มัจเฉซึ่งปลาทั้งหลาย นะก็ปิ้งปลาทั้งหลายบนไฟก็เป็นตัวอย่างการใช้นะอาคีสุอาคีสุบนไฟในไฟที่ไฟนะจะแปลอย่างไรก็ได้นะอันนั้นก็วิธีการแปล ศัพท์ที่อยู่ข้างล่างนี้เป็นศัพท์จำแนกตามอ้าวลองอ่านพร้อมกันมุนิแปลว่าอะไร มุนีคิริแปลว่า อริแปลว่า อสีแปลว่า อิสีแปลว่า กวิแปลว่า วิธิแปลว่า มณิแปลว่า สารถีแปลว่า ปฏิแปลว่า นิธิแปลว่า อัญชลิแปลว่า อธิปติแปลว่า สมาธิแปลว่า อหิแปลว่าคหปติแปลว่า นะซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าเราจะใช้ทับศัพท์มุนิพระมุนีพระมุนีคือใคร ได้หนึ่ง มุนิ มีอยู่ห้าอย่างห้าชนิด มุนิ แปลว่าฤาษีก็ได้พระมุนีก็ได้ พระธรรมดาก็ได้ อ้าวแล้วพุทธเจ้าทำยังไง ถ้าเป็นพุทธเจ้า double มุนิ อ่า double มุนิเป็นยังไง มุนิมุนิ มุนิมุนิ มุนิมุนี พระมหามุนี มหามุนิก็ได้มุนิมุนีก็ได้นะก็คือมุนิมุนิสองคำแต่ถ้ามุนิเฉยๆก็พระธรรมดาหรืออ่าแปลว่านักบวชมุนิเนี่ยมีอยู่ห้าอย่างห้าชนิดนะอันนั้นก็ พอพูดถึงมุนีคือใครนะพระมหามุนีก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือมุนีธรรมดาแปลว่าพระภิกษุนะผู้สงบนะนี่ก็มีความหมายคิริ ถ้าเราไม่ใช้ แปลว่าภูเขาเราใช้ทับศัพท์จะใช้ศัพท์ว่าอย่างไร ประจวบอะไร ประจวบคีรีหรือประจวบคีรี อ่าคีรีก็คือคีรีนั่นแหละ คีรีขันธ์คีรีแปลว่าอะไร ภูเขาแล้วขันแปลว่าอะไร เขาหลายลูก <laughs> เขาหลายๆกองนะ <laughs> ภูเขาหลายๆลูกประจวบคีรีขันธ์อ่าภูเขาหลายยอดหลายลูกกี่ยอดอ่ะ สามร้อยยอด อ่านั่นหลายๆยอดอ่ะประจวบคีรีขันธ์คีรีเนี่ยแปลว่ายอดนะยอดเขาว่าคีรีแปลว่าเขานะเขาหลายยอดกับคีริคีรีอริ อริภาษาไทยถ้าเราไม่ใช้แปลว่าข้าศึกแปลว่าอะไร ก็ใช้ศัพท์เลยอริ ไม่ต้องแปลอริก็อริอริอ่านออกเสียงบาลีว่าอริแต่มาอ่านเป็นภาษาไทยว่า คู่อริ คู่อริ คู่อริก็ศัตรู คู่อริกับทุกคนทุกคนมีคู่อริอยู่ คู่อริภายนอกนี่เห็นแต่คู่อริภายในเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่ ใครคืออริ อ่ากิเลส เพราะฉะนั้นอรหันต์นี่มาจากอริหัน หันตะนี่ฆ่าฆ่าศัตรูคือกิเลสจึงได้เป็นพระอรหันต์นะศัตรูภายในคือกิเลสนะอริ แล้วก็อสิดาบ อสิก็ไม่ไม่มีอย่างอื่นนะอิสิอิสิแปลว่าอะไร ฤาษีถ้าเราใช้ทับศัพท์ได้ไหมอิสิ รู้ไหมทับศัพท์ อิสิปัตนะมฤคทายวัน อิสิปัตนะแปลว่าอะไร ฤาษีตก มฤคทายวันมิคะทายะวนะวนะแปลว่าป่าอ่ามิคะทายะแปลว่าให้ มิคะเนื้อ ป่าที่ให้อภัยแก่สัตว์ ให้อภัยทาน แล้วก็อิสิปัตนะอิสิปัตนะแปลว่าอะไร